เนี่ยตรงนี้อะไรเงี้ย
งาช้างแดง
งาช้างแดง
กินดิบเหมือนกันแบบ
กินดิบ ลูกมันใหญ่
มีกิ่งพันธุ์แบบ ไม่มีอีก
ไม่มีหมดมันฝาดกันไปหมดมีมันก็คือว่าตอนไว้แต่ยังทาบแล้วรากออกแล้วแต่มันไม่ได้ชำใช้กระดาษห่อ
โอ้ลูกเป็นไงลูกใหญ่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ สุกกันเนี่ย
อุ้ย
ใหญ่ สุกแล้วลูกเนี้ย
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ใหญ่ใหญ่ 3 โลนะ
โอ้
ไม่ใหญ่คุณลุงบอกไม่ใหญ่
โห
จริงๆเดี๋ยวให้ดู
มันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะคุณลุง
ครับ
อ๋อมันลูกมันออกแดงเหรอ
แดงแล้วเราห่อกระดาษ
ถ้าไม่ห่อมันจะยังไงคะลุง
ไม่ห่อมันก็เขียวๆแดงๆ
โอ้
ถ้าเป็นลูกสีนี้มันจะขายดีกว่าเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ที่สุดท้าย เพราะว่ามันอยู่ไม่ไหวแล้วสุกแล้ว
โอ้โห สุกก็เหลืองนี่ออกเริ่มออกเหลือง
ได้ออกเหลืองแล้วนิ่มไหม
โอ้โหโอ้โห
นี่ก็สุก ไอ้มาสุกที่บ้านอ่ะ
เอาละไปหาพันธุ์ดีกว่าเว้ย โอ้โหต้องได้อย่างนี้นะ
ตอนนี้ โอ้ยนี่มันเล็ก เล็กมากเนี่ย
<laughs> ลุงบอกว่าเล็ก
เป็นเบอร์ เนี่ยเป็นเบอร์กลาง
ลุงบอกว่าเล็ก
เล็ก
มาสวนนี้แล้วจะมีอะไรเด็ดๆตลอด
ลุงบอกว่าเล็ก
ประทับใจประทับใจ
แบบว่าไปต่างจังหวัดก็ส่งได้เลยเนี่ยมันเบาหน่อย แต่ถ้าเดี๋ยวเราเพื่อความแน่ใจเราก็มาชำทิ้งเอาไว้
อันนี้คือ
ให้แน่นอน
หงเป่าสือ
ของตัวสือดก
อ๋อ ฝรั่งใช่ไหม
ใช่
ทีแรกเขาบอกว่าไม่ดก ตอนนี้ดกมากเลยอ่ะดกจนต้องติดทิ้ง
พี่เอ็กซ์เคยเอาไปแล้วใช่ไหม
มีคนเขาใช่ปลูกไว้สี่ต้นมีคนเขาฝากซื้อ
คุณลุงวันนี้มีลูกไหมคะหงเป่าสือ
ไม่มีแล้วหมดชุดนี่ไงชุดนี้จะ
โอ้ย
อันนี้ลุงไปแล้วลุงให้ชิมถูกใจ
ห่อไว้
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ
มันอร่อยมันต้องให้แบบว่าไม่ต้องดกมากอะแล้วลูกประมาณครึ่งโลอะไรเงี้ยนะอร่อยมากเลยอันนี้มันถ้าเป็นลูกเล็กมันก็ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่
มันใหญ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่แบบ ไม่ใหญ่
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
นี่ยังไม่ใหญ่อีก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
คุณลุงใหญ่ใหญ่ของคุณลุงคือประมาณไหนอะคะ
3 โลครับ
โอ้โห
เท่าขาคุณลุงแน่เลย
3 โล เนี่ยหล่นยังไม่ได้เก็บเลย
ถ้าไปปลูกปนกับมะม่วงอื่นมันปี้กันไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ปี้กันเนี่ย
ไม่อะ ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยตูด
สุกมันคือมัน นานแล้วไง สู้ไอ้นั่นเก็บ มันเขาให้กักเอาไว้ไงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปกวน
อันนี้กินแบบดิบก็อร่อยสุกก็อร่อยเหรอคะคุณลุง
ดิบก็มีกระเดียดเปรี้ยวหน่อย
อ๋อแต่ถ้าสุกน่าจะหวาน
ก็กินกับน้ำปลาหวานน่าจะอร่อย
สุกก็หวานหอม มีถุงหลุด รางวัลทองลุม
โอ้โห ลุงบอกไม่ใหญ่ วันนี้ลุงจะไปกวนเหรอฮะ
กวนได้กินได้ บางลูกกินได้แต่ว่าข้างในมันจะช้ำหน่อย
มันหล่นใช่ไหม
อย่างนี้ก็ประมาณโล4
โอ
โล 3
้
โล6อะไรประมาณเนี้ย
ยังใหญ่กว่านี้อีก โอ้ อันนี้กี่ปีครับปลูกมาฮะ
3
3 ปีเห็นปะ3 ปีเอง
ลุงบอกว่าดีกว่าทุเรียนอีกนะ
อืม
เวลาไปฝากอะไรดีกว่าทุเรียน
จริง
แล้วมันออกทั้งปีไหมคะลูก
ไม่ครับก็ออกถ้าเราทำถวายมันก็ออกถ้าไม่ถวายปีมันต้องออกแน่นอน
ทำทวายนี่รากเหมือนตัวลำไยป่ะ
ก็ ลาดเหมือนมะม่วงทั่วไปมันก็จะได้ราคาไง
38เออจริงด้วยนะถ้าเทียบต่อต้นต่อต้นนี่ดีกว่าทุเรียนอีกนะ ถ้าโลละ80อ่ะ
โอ้ยดีกว่าดก
ลูกก็2 โล 8 2 16แล้วอ่ะต้นมีกี่ลูก3 ปี
สุกไปมั่งยอมเสียหายอะปีนี้มันติดไอเนี่ย
โควิด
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 เลยไปเลยหมายนั้นเราจะเล็มพอดีพอดีอ่ะ มันจะออกงานไอ้พวกเนี้ยไอ้
งานกาชาดงานอะไรใช่ไหม
งาน งานเมืองทองธานีอะไรเงี้ย
เอาลุงก็ไปออกใช่ป่ะ
ไม่เพื่อนผมไม่ออกเขาซื้อไปออกไง
อ๋อ
เอาเขาจะขายกิ่งไปด้วย เขาเน้นขายกิ่งเขาอ่ะ ผึ่งให้สุกเองหรือบ่มอร่อย
อืม
หวาน กินข้าวเหนียวได้
อื้อหือ
หืมเหมือนน้ำดอกไม้ปนกับอะไรอ่ะเพราะมันมี
กินข้าวเหนียวม่วงได้
เก็บคือถ้าสุกคาต้นเนี่ย
ข้างในจะช้ำหน่อย
มันจะ
คล้ายๆอกล่องเลย
อร่อย เดี๋ยวนี้ไปทางอกล็อก
เนื้อเนียนเหมือนน้ำดอกไม้
เนื้อละเอียด
รสชาติเหมือนอกล่องนะคะ
ไส้นั่นเอง
เอาด้วย
อร่อยลุงพันนี้
อร่อยกินแล้ว
อื้อหือเนื้อดูดิ อยากได้พันเลยอ่ะ
ทำไมลุงมีอะไรเด็ดๆทุกรอบเลยอะรอบที่เราก็มีฝรั่ง
จะต้องทดลองให้มันออกลูกก็ต้องได้กินก่อนถึงจะแพร่พันธุ์
เดี๋ยวนะย้อนแสงย้อนแสงทางนี้
ถ้าไป หลอกๆนั้นไม่ได้
มันไม่เห็นของจริง
อืม
กวนเอาตัวนี้ไปกวน
อืม
อื้อหือดูความหนาของเนื้อ
ไม่กลาง
เนื้อหนาเม็ดบางนะคะ
บ้าไปแล้ว
นี้เราไว้มากไปมันบางทีไม่ค่อย ประมาณ4 ลูกโล5 ลูกโลผมว่ากำลังดีอ่ะมันแลไม่แพง
<laughs> อะไร
เพราะเราขาย
ถ้าใหญ่ไปมาดูแพงนะ
ถ้า2 ลูกโล
มันก็ตกลูกละเกือบร้อย
มันต้อง ลูกก็เป็นร้อยอะไรเงี้ยไม่ไหว
ลูกเป็นร้อย
นี่คือแมลงวันทอง
ใช่ตัวร้ายเลยเนี่ยมันต่อยวางไข่
วางไข่
แล้วมันก็จะเน่า
อ๋อ วางไข่เข้าไปในเนื้อ
ในเนื้อชาจะเน่าจากข้างในเนี่ยคือตัวร้ายที่ชาวสวนเกลียดมาก
คุณลุงบอกว่าวิธีการจัดการก็คือห่อกระดาษอย่างเดียวเลย
ฉีดยามันก็มาจากที่อื่น
ยาก็มาถ้าเกิดว่าฉีดยาไปสักพักเนี่ยมันก็เหม็นเหม็นมันก็ไปอะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกเนี่ยมันไปถูกิ่งหรืออะไรยางมันออกเลยมันมาแล้วแมงวันทั่วไปตรงไหนเหม็นเหม็นมันก็มาถ้าไม่ไปเจอสวนฝรั่งข้างๆที่ใครไม่ได้ห่อว่าเราก็ต่อยเร็วกว่าแมงวันทองมันชอบฟักไข่กับฝรั่งด้วย
เละเลย นะครับแต่การทำสวนมะระอีกโอ้โหเป็นวันทองนี่กับมะระนี่
เวลาก็ต่อยบวบก็ต่อย
ใช่
เดี๋ยวนี้ต้องห่อกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้เป็นยาวๆอ่ะ
ต่อยงอหมดเลยบวบนี่
ไม่ต่อยเดี๋ยวมันสักพักก็เน่า
เน่าร่วง
เน่าแล้วก็มีหนอน
ครับผม
เหลืองๆอ่ะ บางทีมันมาเกาะหึงหมดเลยนะนั่นไม่ได้กินแล้ว
ไม่ลาดไม่ออกนะ ไม่ลาดไม่ออกเดี๋ยวต้องรอมันกันยอดก่อน
ลำไย
ต้องรอมันแตกใบอะครับ
ให้มันใบมันแก่แตกใบแล้วใบแก่แล้วถึงราดใช่ไหม
เอ๊ะเป็นเวลาต้องราดนะไม่ราดไม่ออกนะ
อืม
มันคืออ่อนๆนะแล้วก็เขียวอ่อนๆปนเขียวอ่ะ
ฮะฮะ แล้วก็ราดเลย
แล้วก็ราดพวกนี้มันต้องการน้ำไง
ฮะ
มันไม่รู้ว่ายาหรือน้ำพอเราลดไปด้วยอะไรมันก็ดูดไปขึ้นไปสะสมตาดอกไว้ที่ยอดเนี่ยเป็นถุงดำ
อืม
ซื้อทับทิมไปเพิ่มนะคะ ทับทิมเมล็ดนิ่มแบบไม่ต้องคายเม็ดเลย กินเม็ดเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่า เม็ดนิ่ม
งด เวลาหน้าช่วงร้อนอ่ะไอเนี่ยมัน หินเนี่ยมันร้อนไป
เลือกตามอัธยาศัย
แต่ท่านฝนตกไปป๊บเดียวมันจะงามเลยนะตรงเนี้ย
จริงๆเดี๋ยวมันก็แตกเร็ว
นี้มันถูกขังไง มันถูกขังอยู่ มันมีบางช่วงมันมีหน่อยนะ
แต่ก็ไม่หนามมันไม่แหลมไง
เนี่ย
มัน
ตามต้นใหญ่อ่ะ นี่ทดลองเอาถุงห่อมะม่วงห่อดู มันถ้าห่อตั้งเล็กๆสีมันก็สวยดีอ่ะ ถ้าเราห่อตั้งเล็กๆสีมันจะสวยหน่อย มันทำให้ใหญ่ได้
อ๋อ สีออกส้มๆ
สีนี้ก็พอแล้วเพราะเมืองไทย เพี้ยไฟมันเยอะ
คุณลุงมันต้องเล็กขนาดไหนอะเริ่มห่ออะขนาดนี้อ๋อ
แน่ประมาณนั้น หรือใหญ่กว่านั้นหน่อย
อืม อ๋อถุงเขามีแบบว่าที่ให้อ๋อมีเหล็กมีลวดสะดวกดีเนาะ
มีลวดมีลวด ก็ใช้ได้เลย
ตกกี่บาทเนี่ยคุณลุงถุงหนึ่งอะ
อันนี้ ถ้าเบอร์นี้บาทกว่า
โอ
ถ้าซื้อเย้อะ
มีแต่ต้นทุนเนาะพูดถึงเนาะ
ๆบาท70 ตังค์ถ้าซื้อน้อย2
อืม
บาทถ้าอีกเบอร์หนึ่งอ่ะที่ใช้ห่อม่วงอ่ะ
อือหือ
อันนั้นตก3 บาทถ้าซื้อเยอะถึงจะ2.50 บาท
ทับทิมก็โดนหนูกินนะคะต้องระวัง
กินหนูกินเกลื่อน
หนูกินเกลื่อน
กินเม็ดมันชอบกินเม็ดอ่ะม่วงก็กินเนี่ยม่วงกินหมดเลยเนี่ย
กระรอกกระกวนบ้างไหมฮะ
กระรอกก็มี แต่ตอนเนี้ยปัญหาหนู
หนูกินคุณลุงแล้วส้มนี่ไม่ต้องห่อเหรอคะ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ห่อ มันเหม็นเขียวหรือไงก็ไม่รู้นี่มันหล่น
เอาไฟมา
อุ้ยแดงเลยอ่ะ
ฮะ
ลูกแดงนะ
มะพร้าวมันกาย ยังไม่แดงเนี่ยเราไม่ได้ห่อมัน
อืมมันต้องออกแบบเลือดหมูเลยเนาะสีแบบ
ต้องห่อสีแดงเป็นเลือดเลย
เลือดเลยนะ
อันนี้ยังไม่แดงจัดนะ
ยังไม่แดง
อมชมพู
นี่มันเสียแมงวันทองต่อย
นี่หล่นอ๋อนี่
เนี่ยแมงวันทองต่อย
อืม
แต่มันจะเน่าใน แต่นี่มันยังมีแบบเป็นล็อกเป็นล็อก
มันมีล็อกของมัน
เนี่ยเป็นล็อก
กินได้
วิตามินซีสูง
ปลูกเองกินเองสบายใจ
ลองกินดูตรงอันนี้นะ
โอ้
กินอันนี้นะ ปัญหามันเนี่ย
แต่บ้านเรามันไม่มีนะแมงวันทอง
ไม่มีก็ดี
มันไม่ได้เป็นดงผลไม้หรือเปล่ามันเลยไม่มี
นี่มันดงผลไม้ไง
เออ บินไปละลุงถ้าตบมันจะกัดไหมไม่กัด
ไม่กัด
มันเหมือน
ใช่
นี่ไงหนูมันกินเนี่ย
เออ
นี่เดียวก็กินอ่ะ แถวในเนี่ยกินหมดเลย
สรุปมีตัวอะไรมั่งที่ต้องระวังแมงวันทองหนู
วันทองหนูกระรอก
กระรอก
แค่นั้นแหละแล้วคน
คนด้วยเหรอ
หายไง
มีไหมลุง
มี
เหรอ
ข้างทาง
เหรอ ใจร้ายเนาะ เด็ดกิน
อ๋อมันอาจจะลอง
อยากรู้ว่าเป็นอะไร
อยากรู้ว่าแดงไหม
น้ำกินเลยเราก็ช่างมันเถอะนะ
ใช่ถ้าสีเนี่ยห่อนะออกมาแป๊ดเลยเนี่ย
เออสีสวยตั้งแต่เริ่มเลยอะ
อืม
เนี่ย
ผมกลับไปห่อทันไหมเนี่ย
ทั้งห่อที่แกะให้คุณเล็กดู
โหนี่ถ้ายังออกจากต้นนี่ยิ่งสมบูรณ์เลยเนาะ
เนี่ย
ขั้วเบลเลอร์เลย
โอ
อื้ ม
ยหนูจอมแสบ
หนูกิน
ดักไม่ทันเลยนะคะว่าต้นไหน
ดักมันถ้ามีต้นเดียวดักได้
<laughs> นี่บอกว่ามีเยอะ
นี่มันมีผงไง ตอนนี้เราต้องกำจัดผงออกก่อน
ผงอะไรคะลุง
ผงเนี่ย มันอยู่ใต้ผงเนี่ย นี่เราต้อง พยายามกำจัดให้มันโล่งอ่ะมันจะไม่มา
อ๋อเหมือนเอาพวกไม้ใบไม้อะไรออกอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไม่มีที่อยู่ ใบไม้เนี่ยออกให้หมด
ไม่มีแมว
นี่มันก็ไม่เอาเยอะแยะเนี่ยมันกินหมด
อืม
อันนี้ลุง
ด้านนอกเหมือนมันเหมือนรู้ว่ามีคนผ่านอะไรมันก็ไม่ค่อยออกไปแต่ด้านในเนี่ยหมดเลย
นี่ลุงปลูก2 เมตร2 เมตร
ปลูกไว้ให้ดูครับปกติมันต้องห่างกว่านี้
อืม
ถ้าเราทำกิ่งไม่เอาลูกเอาลูกไม่ได้
ถ้าจะทำกิ่งนี้ก็
เลื่อยใหม่
เลื่อยไปเลย
เลื่อยใหม่เลยนะเลื่อยอย่างนี้เลย
ให้มันแตก
พอแตกมาพีอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงให้ใหญ่
สักไซส์ไหนไซส์นี้ยัง
ไซส์นี้ก็ใหญ่ก็ได้
อ่อนไปปะ
แล้วก็ เนี่ยไซส์ประมาณนี้ครับกิ่งประมาณเนี้ย
อืมให้มันน้ำตาลหน่อย
เนี่ยต้องประมาณใหญ่กว่าตะเกียบหน่อย
ครับครับ
สวย
อันนี้ก็ชำ
แล้วก็มาถึงจะมาชำ
อืม
ต้องไซส์เบอร์เนี้ย
อ๋อแต่แปลงนู้นทำกิ่งเป็นหลัก
ทำกิ่งเป็นหลักปลูกที่
ปลูกที
ดีมาก
เพราะมันไม่ได้แตกพุ่มใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ยืนตอนน่ะ แบบประมาณนี้
อ๋อสักขนาดนี้อ๋อ
แล้วก็ยืน บางที่มาก็ยืนตอนไม่ต้องปีนขึ้นตอน
อืม
ต้นประมาณ20กิ่งมั่ง10กิ่งมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอาศัยที่ เม็ดกับต้น
อันนี้ฝรั่งใช่ไหม
300
อันนี้จะอร่อย
อร่อย
อร่อย
อันนี้ครับ
อร่อยหวานเปรี้ยว
อืม
จะชอบตัวนี้มากกว่าคือ
ชอบอีกเลย
อืม
มันหวานไม่สนิทหวานมากไปเขาไม่เอา
อันเมื่อกี้หวาน
อ่า
หรือว่าหวานเกินไป
อันนี้อ่ะ
ต้องหวานอมเปรี้ยวจะคล้ายสตรอเบอรี่แต่มันต้องให้งอมกว่านี้
น่าปลูกอ่ะ
เนี่ยมาดูช่อเล็กๆมันนี่แต่นี่มันปกติมันต้องแต่งมันถึงจะดกดีไง
อร่อยว่ะ
ดังอย่างนี้ต้อง นี่มันจะงอม
โอ้อันนี้คือต้นของมันนะคะ
เนี่ย นี่มันออกเองจะไม่ดกเท่าไหร่
อุ้ยเห็นแล้วอันนึง
นะ
นี่นี่ นี่อันนี้กินได้ไหม
ได้ ต้องประมาณนั้นแหละ
<laughs>
นี่หนูนี่ก็หนู
หนูจ้าหนูอ้วน
หนูยักษ์
กินสีประมาณนี้จะอร่อย
ออกแดง
ออกแดงๆอันนี้มัน
ๆอันนั้นต้องเปรี้ยวแน่เลย
อันนี้เอาไปปักก็ขึ้นป่ะฮะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
ถ้าขึ้นผมทำกิ่งไปแล้ว
อ๋อ
ขึ้นแล้วก็ตาย
ต้องทำไงถ้างั้น
ตอนกับติดตายอย่างเดียวทีแรกถ้าเราโน้มเตี้ยๆก็โอเคทำให้มันเป็นอย่างเนี้ย
ตอน
มันก็เก็บง่าย
อ๋อ
นี่อร่อยดี อมเปรี้ยวนิดๆ
อันนี้
มาเม่าอ่ะ
โอ้ยอันนี้ดอก
โอ้
ใช่
ฮ่าฮ่า
น้องไม่มา
นี่หนูจะกินแล้ว หนูมาแล้ว
หมู
หนู
<laughs> เกือบโดนหัวโดนกล้อง
ยังไม่ค่อยอร่อย
นี่หนู
ขอบใจมากหมู
ไม่ต้องปลูกก็กินไม่ดีกินไม่ดี
ส่วนคุณลุงดีดีชอบ
ปล่อย ปล่อยเด้งกลับไป
แล้วก็มาตวัดหน้า
อ่ะหนู
ขอบใจหน้าหมู เพลินเนาะแป๊บๆหมดวัน
บอกแล้วอยู่สวนมีอะไรทำเยอะ เครื่องฉีด
เดี๋ยวพ่นอย่างนั้นเดี๋ยวจะถอดสปริงเกอร์
พ่น อ้าวถอนหญ้าแล้วฝึกงาน เด็กฝึกงาน
คือหลังจากที่เรากินของลุงไปเยอะแล้วนะคะ
ก็ต้องทำงานฮะ
ทำงานชดใช้ที่กินไปมากมาย
แต่ต้องเขียวหวานนั้นมันนาน
มันยังเปื่อยดีนะย่า
อ อกดอกแล้วมันต้อง9 เดือนนะ กว่าจะได้กินลูกมันเนี่ย
ส้มนี่ยังไม่ได้ลองเนอะ
ไม่เคยคิดที่จะปลูกเลย
ไม่เคยเจอตอนลุง
เพราะว่า
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ง่าย
มันดูยากไหม
ยาก
ไม่ง่ายอาเคยทำที่สุโขทัยไปทางสีสัตว์สักพักไถทิ้ง
เป็นโรคใช่ไหม โรคเขาเรียกโรคเทนนิ่งอะไรก็ไม่รู้ แต่ผม
ไวรัสเข้า เรียบร้อย
แต่ผมเนี่ยมันเป็นพันธุ์เขียวดำเนินเพราะว่ามันทนต่อโรคนี่ผมไม่ฉีดยาเป็นเดือนๆเลยนะ
เนี่ยส้มเขียวหวานคือมันเขียวไงพันธุ์ท้องถิ่นไงไอ้ที่เรากินมันสายน้ำผึ้ง
อ๋อ
อันนี้เปลือกมันจะเขียวเห็นไหม
อ๋อ
ก็เลยเรียกส้มเขียวหวานไง
แล้วสั่งมันนุ่มไหม
มันจะแข็งกว่าสายน้ำผึ้ง
เยอะไปก็ไม่ดีใช่ไหม
เยอะ
มันเล็กต้นมันยังไม่สมบูรณ์ออกหมดเลยเหรอ
ลูกเยอะ ยังไม่ค่อยอยากเอาไว้นะ
เนี่ย
ท่าทางจะหวานท่าทางจะ
หอมเนาะ
มันก็เท
หวาน
นี่คือครั้งแรกที่เราจะได้กินส้มจากต้น
เนี่ยดอกใช่ไหม
ได้หนึ่งลูก
วิ
คิดสิกินเลย
หวานไม่เปรี้ยวเลย
อันนี้ไม่หวานอันนี้มันเล็ก
อันนี้หวาน
ได้ ผมมีรอแผลอย่างเดียว เพราะรากนี่ก็มีอยู่แล้วผมว่าจะตัดทดลองแต่ไม่น่ามีปัญหา เพราะมันนานมาแล้ว
ต้นตอนี้ใช้พันธุ์อะไรครับ
น่าจะเป็น
ขี้นก
เนี่ยคือแผลมันติดดี รากมันต้องดีอยู่แล้ว รากมันมีอยู่แล้วไง
รากมีอยู่แล้ว
มันเป็นตอดินไง
แผลติดก็ใช้ได้
ทาบกิ่งนะคะทุกคน
จะต้องเอาต้นตอมัน แล้วก็เอามาทาบกับยอดของฝรั่งต้นที่เราต้องการให้มันติดกัน
แล้วก็กลายเป็นต้นเดียว
ได้แล้ว
ผ่าน
ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเนี่ยมันติด
ใช่มันติดแล้ว
แล้วรากเนี่ยมันพร้อมหมดแล้วอ่ะ
ใช่ เอาเลยลุง
ดูรากดิ
ใช่
รากใหญ่เนี่ย
ลักแพรมออกมานะ
ไม่งานนี้ผมค้างไว้ 4-5 ต้นไม่มีเวลา
บ่อน้ำยินดีต้อนรับ
เนี่ยตอนจะเล็กขนาดเนี้ยเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วนะพร้อมที่ให้เราต่อแล้ว
เดี๋ยวก็ตัดแฉลบ แล้วก็
ตัดประมาณตรงนี้ ที่เราต้องใส่ถุงวันนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่ถุงเนี้ยนะถ้าเราไม่รดน้ำบ่อยมันจะแห้งไปเลย
อ๋อ
ปัญหาที่ทุกคนทำแล้วไม่ค่อยสำเร็จก็คือ ไม่ได้ใส่ตรงนี้แล้วก็ไม่รดน้ำช่วยมันพอดีมันดินมันแห้ง
ต้นแม่มันก็ตาย
ตาย
อืม
ตัดมาแล้วตาย
อ๋อนี่เห็นไหม
นี้เราตอด พยายามตั้งเอาไว้แล้วน้ำข้างบนมันก็ไหลมาซึม
ครับ
แล้วก็ถ้ามันไม่ลงจริงเราก็ใส่ตรงนี้ไปให้มันไปขังไว้หน่อย
อืม
ขังน้ำ
น้ำเนี่ยความดินมันยังนิ่ม
ขังน้ำเลย เออ
แต่ถ้าเราไม่สนใจมันเลยนะ
ขังน้ำ แห้ง
แห้งแล้วตัดมาทำไมทำไมมันตายก็เพราะว่า
รากมันตาย
รากมันแห้งเกินไป
อืม เห็นไหมต้องเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ
มันเพาะเลยไง
ครับ
มันไม่ถอนมาใส่นะ เพาะเม็ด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 หนึ่ง
ต้นนี้ลุงก็ไปซื้อเข้ามาเหรอ
ซื้อมาตอนนี้ไม่มีขายแล้วแย่งกัน20 บาทอ่ะ
ต้นหนึ่งอะนะ
20 บาทเราต้องมาเลี้ยงเองนะ เนี่ยมันให้มาแค่นี้ เอาก็เอาไม่เอาเดี๋ยวมันก็ไม่ให้ มันก็ไว้
มันก็ไม่งอก
มันก็ไม่ง้อเพราะว่า ถ้าไม่มีตัวนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากตอนไปก็ใบจะร่วงๆหน่อยเอาก็ต้องเอาเพราะว่าเราไปหาซื้อก็ไม่มีอ่ะเพราะเราจะมาทาบอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ใช่ ถ้าได้เป็นพวกฝรั่งขี้นกน่าจะดีนะ
ได้เนี่ยฝรั่งขี้นก
อ๋อ
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่งขี้นกจะเป็นฝรั่งพันธุ์พื้นเมืองลูกจะเล็ก
มีนี่ก็มี ไม่ได้ห่อขี้นกแท้เลยแค่นี้
ๆขี้นกนะฮะ
นี่ไงมีต้น
ฝรั่งขี้นกนะคะ
ฝรั่งขี้นก อันนี้ถ้าได้ตอนนะสบายเลย
แต่ตอนก็สู้เม็ดไม่ได้เนาะ
ตอนมันออกลูก ตอนมันออกลูกเร็วไง
อ๋อนี่ลุงก็เอาเม็ดไปเพาะดิ
ไม่เอาอ่ะมันหลายตัวแล้วเกินอ่ะเนี่ยผมจะห่อไว้ให้ชิมเลย เนี่ย
ถ้าไม่ห่อก็เสร็จแมงวันทองอีก
แมงวันทองนี่ก็จะต่อยแล้วเนี่ย อันนี้แท้เลยเพราะว่าลูกนิดเดียวอ่ะมันก็
แน่ลูกอยู่บนหัวใช่ไหม
ไปดูก่อนดูใกล้
สุกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
นี่ ไม่ใช่ลูกนี้
<laughs>
ลูกนี้
จ้า
เนี่ยแมงวันทองมาแล้ว เดี๋ยวต้องห่อหน่อย ห่อไม่
แต่ฝรั่งขี้นกเวลาสุกลูกไม่ใหญ่ใช่ไหมคะคุณลุง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ประมาณเท่าลูกหมาก
ตะลิงปลิง
อันนี้ลำไยป่ะ
ลำไยแต่เราไม่ฉีดยาหนอนกิน
วันนี้มีกี่ต้นครับ
ไม่ค่อยสวยดิ
ไม่เป็นไรลุงเอาไม่สวยเดี๋ยวลงดินดูแลมันก็ดี
ต้นนี้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ใหญ่หน่อย
เอาตะลิงปิงต้นหนึ่งก็นี่ลำไยนี่มีสี่ต้นใช่ไหมฮะ อะไรครับ
พวงทอง
นั่นแหละเอามาเลยสี่ต้น
แต่มันปลูกก็ใช้ได้นะ
ครับผม
รากมันเต็มไปหมดโอ้โห
ต้นแข็งแรงมีปัญหา
ตอนนี้มันฟุ้งไปหมดเลยรากกันอ่ะ
ใช่
ทีนี้มันถูกขัง
ที่มันแก่นๆเนี่ยมันเจอโอ้สวย
โอ้ยวันนั้นผมไปดูโอ้โหตอนนั้นกิ่งมันขาดนะ
ฮะ
อย่างนี้มันจะเอาไปปลูกอยู่แต่เผลอไปดูแป๊บเดียวโอ้โหพุ่มสวยอะ
ใช่ มันลงดินแล้วมันก็สวยจะตกแล้ว
คุณลุงต้นเล็กๆอย่างนี้ส้มโอยัง
เลี้ยงให้มันออกเนื้อกระถางไงเดี๋ยวเวลาเขาไปโชว์ตามห้างไง
อ๋อ
ยกขึ้นไปหน้าห้างแล้วก็ ขายกิ่ง
อ๋อ
ว่าอยู่ในกระถางยังได้กิน
อ่า
ลูกมันเนี้ยเคยปลูกได้นะ
ต้องโชว์
โชว์
อันนี้คือน้ำดอกไม้มัน
มันถูกต้อง
น้ำดอกไม้มันเวลากินดิบจะเปรี้ยวๆหวานๆนี่ต้นสตอนะคะวันนั้นซื้อแบบแกะเม็ดแล้วคุณลุง
ต้นสะตอ อืม
400กิโลละ อย่างโหด
โอ้แต่มันกว่าจะได้กิโลก็เยอะเหมือนกัน
เนาะ
อืม
เพกเอาสตอไหมเอาเหรอ เอาไปลองเท่าไหร่คุณลุง
ต้นเดียว
สตอ
แล้วเอาไปให้แล้วผมเอาไป1 2 3 4เป็นหมดละลงดินหมดละ
แต่ต้องบอกเขาด้วยนะบางทีแต่ผมปิดมาเยอะอะปิดไม่รู้กี่เที่ยวว่าเนี่ยถ้าตรงนี้ขึ้นงอกต้องปิดทิ้งนะ รูดมันเลย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าลงจากพลาสติกไปเนี่ย
เดี๋ยวคนไม่รู้ปุ๊บเอาตรงนี้งามเอาไว้เอาข้างบนออกเรียบร้อย
อืม ห่วง
ได้ฝรั่งขี้นกมาโทษกันอีก
ถ้าเป็นฉันฉันทำงั้นเลย
ใช่ใช่
เออ
ต้องคอยรูดมันเรื่อยๆเดี๋ยวมันใหญ่แล้วมันไม่มีแล้ว แต่ผมก็รูดมาเป็นสิบสิบครั้งแล้วนะ ขึ้นเนี่ย
อ่ะนักต้อยคิดตังค์50นะครับ
ใส่เงิน
ใช้เงินต้องใส่ด้วยเหรอตอนกิ่ง
<laughs> ตอนกิน
ตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงก็เอามาลงถุง
ใช่แต่นี่เราจะส่งใส่กล่องไป
เอานี้ส่งกล่องไปเลยเหรอครับ
ลงกล่องเดี๋ยวต้องเล็มกว่านี้นะ
ฮะ
เล็มให้มันเล็กกว่านี้
นี่คือเอาไปเขาก็เอาไปปลูก
เอาไปชำก่อนเอาไป
เอาไปชำอีก
อันนี้คือส่งไปรษณีย์ว่างั้นส่งขนส่ง
ใช่มันต่างจังหวัดเราก็ต้องถ้าส่งอย่างนั้นมันไม่ได้มันหนัก
แล้วถ้างี้ลุงคิดเขากล่องกิ่งเท่าไหร่ครับ
100
โอ้
จริงแพงกว่านั่นนะเพราะก็ซื้อน้อยไงเขาซื้อ5กิ่งมั่งบางคน15บางคน20
เดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์หายากไหมลุง
ไม่ยากอ่ะมีแต่มันแพง
คุณลุงเวลากินไม่ทันทำไงอะ
ไง
มะม่วงอะ
ใส่ตู้เย็นดิเย็นธรรมดา
ขอบคุณนะคะคุณลุงขอให้แข็งแรงมีความสุข
ครับ
เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆครับ
ครับ
<laughs> คุณลุงเขิน
ลุง เดี๋ยวจะหาต้นอะไรมาลงเรื่อยๆทยอยลงเหมือนกันนะทำคนเดียวที่ผมมันดอนไงต้องทำน้ำหยดให้มัน
เกี่ยวกับน้ำสำคัญก่อนอันดับแรกอ่ะมันได้เปรียบตรงนี้ว่าถ้าเกิดมันเคยเป็นป่าอะไรมาแล้วเนี่ยแล้วเราไปรื้อมันเนี่ยมันงาม
ใช่ ครับ ฮะ รากไม้เก่ามัน
แต่ ใบไม้แต่ว่าขอให้ต้องมีน้ำอย่างเดียวแปลกนะที่มันแลดินไม่ดำเลยแต่ว่ามันงามได้
บ้านผมมาเสร็จ ไอ้ดินลูกรังอ่ะ
เออ
งาม
งาม
ครับบ้านผมมันดินลูกรังเนี่ยผมเอาทุเรียนลงด้วยนะ
เออได้
แต่ทุเรียนไอ้พันธุ์พื้นที่ผมไม่ลงนะผมพอเม็ดผมไปเอาพันธุ์แปลกๆอ่ะพันธุ์มาเล
ลง ได้ลองทดลองไปเรื่อยๆ